เปิดคลิปเหตุการณ์ปะทะสุดระทึก หลังทหารเขมรพยายามซุ่มโจมตีทหารไทยก่อนโดนสวนกลับสนั่นป่าหนุ่มกะเหรี่ยงสุดทนขับไล่เขมรออกจากประเทศไทย หลังจากที่ประชุม GBC จบลงไปแล้วเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา โดยเห็นพ้องต้องกันทั้งสองประเทศหลักๆก็จะมีในเรื่องของห้ามยิงห้ามเคลื่อนย้ายกำลังห้ามเสริมกำลังห้ามยั่วยุ ห้ามปล่อยข่าวปลอมแต่2ข้อที่กัมพูชาไม่เห็นด้วยและยังไม่ลงนามก็คือ 1. ช่วยไทยเก็บกู้ระเบิด และ 2. ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งก็ทำเอาหลายๆคนพากันงงว่าทำไมถึงไม่ร่วมมือกันทั้งที่เป็นเรื่องที่ดีต่อทั้งสองฝ่ายเอาเป็นว่าไว้มาพูดถึงเรื่องนี้กันอีกครั้งในเดือนหน้าดีกว่าครับ แต่ในวันนี้พวกเราทีมข่าว The Answer อยากจะพาท่านผู้ชมมาดูคลิปเหตุการณ์ก่อนการหยุดยิงอีกแล้วเนื่องจากว่ามีคลิปใหม่ๆถูกปล่อยออกมาทุกวัน หลังจากที่ในช่วงที่มีปะทะเขาห้ามปล่อยคลิปต่างๆเหล่าทหารเขาก็รักษาสัญญาโดยการนำออกมาปล่อยกันหลังจากช่วงสงบหรือหยุดยิง และนี่ก็เป็นอีกคลิปสั้นๆนะครับแต่บอกเลยว่าบ่งบอกได้ถึงการมียุทธวิธีในการรบอย่างเห็นได้ชัด โดยในคลิปดังกล่าวทหารไทยโดนทหารเขมรดักซุ่มโจมตี แต่น่าสนใจที่ว่ามีทหารอยู่2คนที่เป็นเหมือนด่านหน้าคอยยิงปะทะกับกองกำลังเขมรส่วนที่เหลือวิ่งเข้าที่กำบังเพื่อช่วยยิงสนับสนุนให้คนแรกได้เข้าที่กำบังเช่นกันพร้อมทั้งมีเสียงของหัวหน้าหน่วยคอยกำกับอยู่ด้านข้างตลอดเวลา
พี่เลย อัดพี่อัดมันพี่เอามันเอามัน
อัดมัน เอามัน
ล้มแล้วพี่ล้มแล้วพี่ล้มแล้ว
ถือว่าทหารไทยนี่อยู่ในรูปแบบการรบตามยุทธวิธีที่ถูกฝึกมาอยู่ตลอดเวลาจากที่ได้เห็นทุกคลิปแล้วก็ยังมีอีกคลิปครับที่กำลังเป็นไวรัลไปทั่วนั่นก็คือคลิป2หนุ่มชาวกะเหรี่ยงคนหนึ่งใส่ชุดทหารโดยออกมาอัดคลิปไล่แรงงานเขมรให้ออกจากประเทศไทยไปแรงงานกะเหรี่ยงมีอีกเพียบที่พร้อมจะเข้ามาทำงานแทนเราลองไปดูคลิปนี้กันหน่อยดีกว่าครับ
ในประเทศไทยไม่ได้มีเขมรก็ได้
เออ ในประเทศไทยไม่ต้องมีแรงงานเขมรหรอกแรงงานกะเหรี่ยงก็มีเว้ย
เด เสือ
เสือดขแมง
ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดและจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไปขอบคุณที่ฟังกันจนจบขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัยถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรงแล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ